ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะหลายๆคนที่เริ่มเข้ามาดูกันนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้นะครับนอกเหนือจากงานปกตินะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีท้องฟ้าแจ่มใสมากๆนะครับอากาศดีๆนะครับกับรถที่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับกว่าจะครบกันสามคันอย่างนี้นะฮะ หรือจะมีสี่ ห้า หกคันก็แล้วแต่นะครับเร็วๆนี้นะครับก็จะมีอ่า meeting นะครับก็ถ้ามีมาได้ก็ติดต่อมาด้วยนะครับก็พยายามจะ พารถสวยๆอย่างนี้มาให้ดูกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะฮะความสวยงามของรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กำลังฮิตนะฮะของมันต้องมี นะครับจะบอกว่าเป็นรถสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กำลังอยู่ในกระแสณตอนนี้เลยนะฮะถึงจะไม่ใช่เป็นรถที่แรงที่สุดนะครับแต่ผมว่าเป็นรถที่สวยนะครับแล้วก็ยังอยู่ในรูปทรงที่เป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้ นะครับกับรถ Mazda rx8 นะครับแล้วรถ Mazda rx8 ที่เท้าความเดิมก่อนนะครับก็เป็นรถที่เอ่อเป็นเขาเรียกว่าลูกรุ่นน้องของรถ Mazda RX7 นะครับซึ่ง RX7 เนี่ยก็จะเป็นรถที่เป็นอยู่ในตำนานของรถ สปอร์ตของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับแต่รถ Mazda rx8 เนี่ยจะบอกว่าเป็นรูปทรงที่รถที่ค่อนข้างสวยเลยนะแต่ว่าตัวรถเองอาจจะไม่มีเทอร์โบนะครับเขาก็จะหลุดในเรื่องของความแรงที่หลายๆคนจะบอกว่ามันรถเขารถเขาไม่แรงนะครับที่จริงอ่ะ รถของรถ rx8 รุ่นนี้นะครับเขาปรับปรุงเพื่อให้การใช้งานง่ายในในในทุกวันนะครับกับรถ rx8 จะมีทั้งหมดสองรุ่น กว้างๆรุ่นใหญ่ๆก่อนนะครับก็ในส่วนของรถที่เป็นปีเก่านะครับสองคันนั้นจะเป็นปีตัวเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน ประมาณ สองพัน สองพันสาม ถึง สองพันแปด นะครับจนมาตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับแต่ Minor Change เนี่ยอันนี้คันนี้ไม่ปกติแล้วคันนี้มาไกลแล้วปกติถ้า Minor Change จะจะรูปทรงคล้ายๆเดิมๆอย่างสองคันนั้นนะครับแต่ว่าคันนี้ค่อนข้างมาไกลนะครับกับรถของคุณก้านะครับอันนี้รถของทางร้านเราทั้งสองคันคันนั้นรถ มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่เริ่มเข้ามาเราพาไปดูกันเริ่มเริ่มต้นด้วยความสวยงามก่อนทั้งสามคันนี้นะครับผ่านการ detail เขาเรียกว่า detailing ทั้งหมดแล้วคันนี้เคลือบแก้วเลยนะคันนี้เคลือบแก้วตัวท็อปเลยนะ Mega Ceramic Pro นะครับก็เหลืออย่างเดียวคือยังไม่ยกล้างช่วงล่างฮอนเองนะครับเอาพามาดูคันเริ่มต้นก่อนดีกว่านะครับ สำหรับทั้งสามคันนะมีความแตกต่างกันทุกอย่างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สองคันนี้นะจะจะเป็นปีเดียวกันนะครับแต่ว่าคันนั้นจะไม่ได้ใส่คิ้วไม่อะไรจะค่อนข้างจะเดิมๆยกเว้นล้อนะครับมาดูคันแรกก่อนสำหรับคันสีบรอนซ์คันนี้นะฮะก็ อยู่กับเรามานานนะครับก็ ผ่านการอันนี้เคลือบแก้วเคลือบแก้วเบื้องต้นนะแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัว Mazda RX-8 ตัวเริ่มต้นนะครับที่ใครหลายๆคนนะครับ เอ่อเห็นแล้วที่ร้านจะรู้ว่าเขาอยู่กับเราตลอดนะครับ คันนี้เคลือบแก้วตัวเริ่มต้นเราพามาดูกันความสวยงามกันระดับเริ่มต้นนะครับก็เงาอย่างนี้แล้วนะครับอันนี้ตั้งใจเลยนะให้เห็นในช่วงของช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับจะได้รู้ว่า จะได้รู้ว่าความเงาเป็นยังไงนะฮะอันนี้เงาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อืม พามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับอืม สวยงามนะครับ เรียบๆง่ายๆนะครับกับรถที่ประมาณสองร้อยกว่าแรงม้านะครับเครื่องโรตารี่นะครับนี่ภายในเรียบๆนะครับเป็นเบาะ ธรรมดาเป็นเบาะผ้าธรรมดานะครับ มัลติฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆอันนี้ยังไม่ครบนะ เรียบง่ายสวยงามนะครับ อืม หลายคนคงเห็นนะครับที่ร้านจะว่าจะมีรถอย่างนี้มาให้ดูอันนี้พามาดูความเงาอันนี้เป็นการเคลือบแก้วเบื้องต้นนะอันนี้เป็นตัว Aqua Aqua Coat Pro นะครับ ส่วนคันนี้คันแดงนะฮะเราพามาดูคันแดงอีกหนึ่งคัน เนี่ยคันแดงสำหรับคันนี้นะครับไม่ได้ทำเคลือบแก้วนะแต่ว่าคันนี้นะครับใช้วิธีการอ่าละขัดเคลือบสีนะครับ และคันนี้เป็นรถที่เราตั้งขายอยู่ด้วยนะครับอย่างคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ห้าแสนสามนะครับเป็นรถจดประกอบนะครับคันนี้เป็นรถคันสีเทาคันนี้คันสีเทาคันนี้เป็นรถจดสามสองนะครับนำเข้ามาปกตินะครับส่วนคันนี้เป็นรถจดประกอบนะครับ อ่าความสวยงามของตัวรถนี่คือค่อนข้างจะเดิมๆจะมีชุดแต่งอันนี้จะมีชุดแต่ง มีสเกิร์ตนะครับรอบคันล้อล้อคอสมิกนะครับแล้วก็โช้คโช้คคันนี้เป็นโช้คบิสนะเป็นโช้คบิสนะครับแล้วก็ท่อเป็นท่อฟูจิซึโบะหลังแคทนะครับมาจากหลังแคทเลย ภายในปกตินะครับเป็นผ้าหนังเป็นผ้านะคล้ายๆหนัง Alcantara แต่มันไม่ใช่ Alcantara นะครับ การเป็นหนังผ้าอย่างนี้มันข้อดีคือมันนุ่มนะครับมันนุ่มสบายจริงๆนะเวลานั่งแล้วมันนุ่มสบายหลังมากนะครับนี่ครับภายในเรียบร้อยสวยงามนะครับ คันนี้ตั้งจำหน่ายอยู่นะคันนี้ตั้งจำหน่ายอยู่ห้าแสนสามนะครับอันนี้ประกาศเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับตั้งแต่สามแสนห้าจนถึงสี่แสนห้าขึ้นอยู่กับ เครดิตลูกค้านะครับ คันนี้ก็เงางามสวยงามจริงๆนะครับคันนี้เห็นไหม ทุกๆคันที่ร้านนะครับสวยงามหมดนะครับ พามาดูความสวยงามรอบๆคันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยพามาดูคันนี้นึงนะอืม ภายในสวยนะครับเห็นไหมภายในสวยงามเลยทีเดียวนี่รถ รถที่ร้านนะครับทุกคันนะครับการันตีเรื่องคุณภาพไม่มีการชนนะครับมานะครับเป็นรถที่มีคุณภาพทุกๆคันเครื่องเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับทุกๆคันเลยนะครับถึงแม้จะเป็นรถของทางร้านเราก็ดูแลดีนะไม่ได้ปล่อยให้มันโทรมนะยิ่งรถที่ขายยิ่งต้องดูแลดีนะครับไฟหน้าสวยเลยทีเดียวเห็นไหมไฟหน้าคันนี้ใหม่กิ๊กเลยนะฮะ อ่าเราพามาดูอีกหนึ่งคันนะคันนี้เป็นได้เป็นพระเอกครับที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับเป็นตัว minor change นะฮะตัว minor change เนี่ยตำแหน่งของไฟตัดหมอกก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับไป แต่งองค์ทรงเครื่องแต่งตัวหล่อๆมานะครับจากร้าน วาย แอด นะฮะเป็นโป่ง ชุดตีซุ้มล้อโป่งจาก วาย แอด นะฮะแล้วก็ตัวในส่วนของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงนี่เป็น อาร์ อี นะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าซ่อมเรซินเล็กๆน้อยๆมีการพ่นมาแต่เราก็ทำการขัดใหม่จนเงาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของคาร์บอนทุกชิ้นนะครับ สวยงามมากลงตัวเลยทีเดียวตัวล้อนะครับขนาดสิบเก้านิ้วนะครับอันนี้แต่งมาแล้วนะเบรก Brembo นะครับรอบคันเลยทีเดียว ล้อก็เป็นล้อแท้นะตัว ที สามสิบเจ็ด เอส แอล รอบคันล้อสิบเก้านิ้วนะครับโคตรใหญ่แล้วก็มาดูในส่วนของข้างล่างข้างๆก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะโป่ง ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะฮะ รถ rx8 นะครับข้อดีของมันคือรถขับหลังซึ่งรถขับหลังเนี่ยมันสามารถ drift ได้นะครับรถ rx8 เนี่ยที่โด่งดังก็คือรถของแม็กไมค์นะฮะที่อยู่ในทีม Red Bull นะครับออสของออสเตรเลียนะอ่ะลองไปดูกันนะครับ rx8 แม็กไมค์ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าเอามาจับต้องเอามาจับแต่งนะครับไฟท้ายนี่ไฟท้ายบอกไว้เลยว่าคันนี้ไฟท้ายแต่งนะครับ สี่หมื่น นะครับข้างละ สองหมื่น เขาคงไม่มีใครซื้อข้างเดียวมั้งนะฮะต้องซื้อสองข้างนะครับแล้วก็ฝากระโปรงคาร์บอนอันนี้ฝากระโปรงน่าจะเป็นฝากระโปรง อ่าผมไม่แน่ใจนะเป็นไทยของนอกนะแต่ว่ารู้สึกว่าไอวิงเนี่ยเป็นวิงนอกนะครับแต่ว่ามาซ่อมแซมชิ้นส่วนที่ประเทศเราแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรถของ Chapter One นะครับของน้องก้านะครับ พามาดูในส่วนนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์ตลอดนะครับหน้าร้านผมนะฮะก็จะมีทั้งเสียงไก่นะฮะเสียงรถหวอครับเสียงรถซิ่งครับเสียงมอเตอร์ไซค์นะฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้เราไม่ได้ ทำเอฟเฟกต์ขึ้นมานะเสียงมาจริงๆอันนี้บรรยากาศจริงนะไฟหน้าไฟหน้าก็เป็นตัว minor change แล้วนะไฟหน้า minor change มันจะเว้าตรงโซนนี้ ตรงนี้มันจะเว้าตอนนี้อันนี้ของคุณก้าเขาใส่ตัวปิดให้สวยงามมากขึ้นนะครับมีคิ้วมีคิ้วพามาดูในห้องเครื่องเล็กน้อยนะในห้องโดยสารเล็กน้อยนะฮะห้องโดยสารไม่ธรรมดานะสำหรับที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นผ้าก็จริงนะฮะแต่ว่าอันนี้คือ Recaro นะฮะ Recaro คือเป็นตัวเบาะของ Recaro อาร์ เอส นะครับก็เป็นของอ่า rx8 เนี่ย ทั้งคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงแผงประตูทั้งสี่เบาะหลัง นะครับเบาะหลังจะเป็นได้อย่างนี้หมดเลยนะครับ อาร์ เอส หมดเลยนะตัวนี้เป็นตัว minor change นะครับแล้วก็พวงมาลัย minor change จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ สวยงามมากๆทีเดียวแล้วก็มีของแต่งอะไรมากมายทีเดียวที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับว่ารถ rx8 จะไม่มีเทอร์โบแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยนะมีเกจวัดเทอร์โบอยู่วัด boost เทอร์โบอยู่เพราะว่าคันนี้นะครับไม่ใช่เครื่องโรตารี่แล้วเครื่องโรตารี่ของ rx8 จะเป็นรถเอ่อเป็นเครื่อง เอ็น เอ หมดเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เปิดให้ดูเล็กน้อยนะฮะแน่ ขอโชว์หน่อยนะครับท่านเจ้าของรถนะครับคันนี้ค่อนข้างออปชั่นเต็มเลยนะมีสลูปด้วยเห็นปะ ครบครบเลยนะฮะรถออปชั่นเต็มปีใหม่นะครับแล้วก็ท่านเจ้าของก็จับมาใส่ เครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราพาให้ดูกัน ทิ้งนองนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง J ครับก็คือเครื่อง สอง เจ เป็นเครื่อง สามพัน นะครับเทอร์โบแต่ว่าตอนนี้เขาใส่เกียร์ออโต้นะครับก็จะมีเทอร์โบอยู่ทางด้านนี้ทางซ้ายมือนะฮะเครื่องเป็นเครื่อง J รถรถมาสด้าเครื่องโตโยต้านะครับก็ทำมาค่อนข้างเต็มเลยทีเดียวไม่ต้องถามถึงแรงม้าไม่รู้นะครับถ้ารู้คงตอบไปแล้วแต่เท่าที่รู้นี่คือก็ไม่ไม่ปกติแล้วนะครับไม่เดิมแล้วนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะที่จริงวันนี้นะครับมาดูคันนี้บ้างใช่ไหม อ่าเรามาดูเครื่องเดิมๆกันมาดูเครื่องเดิมๆเล็กน้อยนะฮะเครื่องเดิมๆเล็กน้อยนี่ เปิดให้ดูเลยทีเดียว อืม นิ่งมากคันนี้นะฮะ อันนี้เครื่องดีๆนะอันนี้เครื่องเดิมเครื่องเดิมเป็นอย่างนี้ เครื่องเดิมเป็นเครื่องมาด้านะครับ แทนแทนจะเป็นลักษณะนี้ครับเครื่องเดิมนะครับ นี่ครับไม่เห็นได้เลยนะฮะถ้าเปิดมาฝากระโปรงก็จะเห็นข้างในยัวเยียอยู่เป็นเครื่องโรตารี่นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเทอร์โบแล้วเครื่องเจเนซิสนะครับ นี่ขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะครับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ให้โอกาสกันมาโดยตลอดวันนี้นะครับมาโชว์รถสวยๆงามๆอย่างนี้ให้เป็นฝูงให้เป็นคณะกันนะครับเพื่อ ความบันเทิงนะครับไม่ได้ จะอะไรยังไงนะจ๊ะจะบอกว่ารถสวยๆงามอย่างนี้นะครับร้านเรายินดีนะครับถ้ามาเป็นฝูงเป็นคณะมีเวลานิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับใช้เวลาในการทำประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะทุกๆคันนะครับกว่าจะได้ออกมาสวยๆงามอย่างนี้นะครับรถที่อยู่ในกระแสณตอนนี้นะครับกับรถ Mazda RX8 นะครับทุกเจเนอเรชันเลย ใครมีรถสวยๆงามอย่างนี้ถ้าสนใจอยากทำให้รถเงานะครับก็จับมาให้เราได้ขัดได้เคลือบได้ยกล้างช่วงล่างกันวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ